ทดสอบตู้กดน้ำ 12 โวลต์ ได้แต่น้ำเย็นได้ น้ำร้อนบ่ได้
นั่นผู้ไหนคือสิว่าย่างไปหาอยู่เฮียน
ต่อตรงกับแผงโซลาร์นะครับ อมอฟัด 85 วัตต์ พอดีหนามันของเก่าอยู่ ยังบ่ได้ปัดฝุ่นอยู่ ขนานสองแผง
ไล่นก
ไล่นก
มันย่ำเว้นมันลง
มันฝุ่นมันกินบ่ทั่ว
ไล่ที่มันก็ไปพุ่น ย่ำไปเลี้ยงงัวมันก็ไปพุ่นมาพี่ ยังฝูงหนึ่งในบ่อนมา ฝูงมีตัวขาวๆ
บ่ได้บ่าใส่ข้อมัน
อยู่หน้ามีน้ำเย็น
เฮียนสวนยังหลายครับ
หลายเลยอยู่ใต้หลังคาค่ะ
บ่หลายไหน เฮียนลุงบนเพิ่นกั้นเนาะ
น่ะ เอาแล้วว่าสิเฮ็ดจังได๋ ข้อยยังว่าเอาอีหยังมากันไว้อยู่ เออ ขี้มันก็เต็มอยู่นั่นแหละ สิได้รื้อฝ้าใหม่พุ่นเลย
เขาในเลย
เขาได้นะ
สมาชิกอยู่หน้า
วางเอาลง ไปจับบันไดสมใจอยู่เฮียนยายปีว่า โอ้ย แผ่นเรียบก็แผ่นโคก เปิดน้อยๆ มันยังเข้าไปได้ เนี่ยพวกนี้มีสามสี่ตัว
สิได้เปลี่ยนฝ้าใหม่หมดแล้วก็